สิ่งที่แพงที่สุดในชีวิตนะคือเวลา ขอให้แม่ฟื้นขึ้นมาฟังเราพูดว่าขอโทษนะแม่ ไว้รักแม่นะ เราไม่ คิดเลยว่าเคราะห์มันจะซ้ำกับมันจะซับมันจะซ้อนมันเหมือนกับแบบอะไรมากไหม เป็นแล้วจะตายรีบตัดเถอะเฮ้ย ความตายไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นนะ เข้าใจปะ เราเลือกเกิดไม่ได้นะหมายความว่า เราไม่ใช่คนคือคนทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนรวยแค่ไหนดังแค่ไหนเราก็จะถูกเกิดมาในสิ่งแวดล้อมหนึ่งใช่ไหมคือตัวเราเองเนี่ย ตั้งแต่เด็กเนี่ย IQ สูงมากแล้วโตในโบสถ์เนี่ยหมายความว่าการทำดีไม่ใช่ออปชั่น คือเป็นหน้าที่แต่ว่าในความเห็นแก่ตัวเนี่ยคืออยากจะทำอะไรที่มันสนุก เรียนนิเทศจุฬาเนี่ยมันสนุกลุกนั่งสบายจบอายุ20ทำงานปุ๊บ success เลยแต่ในใจเรามันมี empty อยู่อะ ทีนี้ ตอนเราอยู่นิวยอร์กเนี่ยเราก็ไปหลงรัก นิวยอร์กตอนนั้นก็คือไป เรียนมั้งแล้วกลับมาก็กะจะกลับมาทำงานแป๊บเดียวแล้วก็กลับไปแต่วันหนึ่ง เราก็มาค้นพบว่าพ่อแม่เราแพงแฮะมัน โรคภัยไข้เจ็บมันแพงแฮะ13 ปีที่แล้วเรากลับมาเพียงเพราะอยากจะเก็บเงินอีกสักก้อนหนึ่งแล้วกลับไปอยู่นิวยอร์กใหม่เพราะนั้นบอกเลยนะผ่านมาจนจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนคือจุดที่แม่ไม่สบายเนี่ยเราคิดว่าเราทำอะไรก็ได้ หาเงินง่ายนิดเดียวเราอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ ไม่ใช่ สิ่งที่แพงที่สุดในชีวิตนะคือเวลา แล้ววันหนึ่ง โจแฟนก็โทรมาบอกว่าไว้ใจเย็นนะ แม่เธออยู่โรงพยาบาล อย่าขับรถนะอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวฉันมารับพอถึงโรงพยาบาลเนี่ย พ่อเนี่ยหน้าเสียแย่ละป๊าเนี่ยแล้วตัวเราเนี่ยก็เข้าไปก็โอ้โหแบบโวยวายใหญ่โตรู้สึกอะไรคือโจบอกว่าหยุด เลิกรู้สึกสงสารตัวเองได้แล้ว เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว Look at that man over there ว่าคู่ชีวิตเขาเนี่ยอยู่ในเตียงผ่าตัดเขาอยู่ตรงนี้มาหลายชั่วโมงแล้ว ไป be there for him ได้แล้ว และเขาพูดคำหนึ่งซึ่งเราแบบ สลัดความสงสารตัวเองได้ทันทีเลยนะ Death is not the worst thing that can happen ความตายไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นนะ ในตอนที่แม่ไม่สบายเนี่ยตอนที่แม่อยู่ใน ICU เนี่ย หมอก็เรียกหลังจาก6ชั่วโมงผ่านไปเขาก็เปิดหน้าต่างเล็กๆจำได้เลยเป็นช่องเล็กๆเนี่ยเปิดมาแล้วก็ยื่นถุงพลาสติกเล็กๆมาให้อันหนึ่งแล้วเราก็งงๆว่าเอามาให้ดูทำไมลูกแก้วสีแดงอยู่ในน้ำลอยๆอยู่มันก็ลูกแก้วเลยเหมือนลูกแก้วอย่างเงี้ยลูกหินแล้วก็ หมอให้ดูอะไรเนี่ยงง นี่คือเส้นเลือดในสมองของแม่คุณผ่ามาแล้วแล้วเราก็ดูแล้วก็หมอคะ แม่จะปลอดภัยไหมหมอพูดชัดเจนมากผมบอกคุณไม่ได้หรอกว่าปลอดภัยไม่งั้นผมก็โกหกเรื่องของสมองนี่ไม่มีใครรู้ 100% ผมบอกได้ว่าการผ่าตัดผ่านไปอย่างสำเร็จดี
ก็รู้จักพี่ไวที่โบสถ์คริสตจักรสาทร น่าจะ 20 ปีมาแล้วมั้ง ก็ ทราบจากคนในโบสถ์แหละว่า แม่พี่ไวเขาไม่สบาย เป็นเส้นเลือดแตกสโตรก เป็นโรคที่ เรารู้แล้วเราก็ตกใจ เพราะว่ามันอันตรายเนาะ อันตรายที่ บางคนก็เสียชีวิตเลย บางคนก็ทำอะไรไม่ได้อีกเลย ตลอดชีวิตเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง เป็นโรคที่ซีเรียสมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แม่ก็อยู่ใน ICU ตอนนั้นอธิษฐานอย่างเดียวเลยคือขอให้แม่ฟื้นขึ้นมา ฟังเราพูดว่า ขอโทษนะแม่ ไหวรักแม่นะ ขอโทษนะ ที่เป็นเด็กที่ยากเหลือเกินแล้วรู้ไหมว่าหลังจากที่ผ่านไป ครั้งแรกเนี่ยแม่ฟื้นขึ้นมา แล้วพูดได้ทุกอย่างเลยแล้วแม่เนี่ยก็ อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็วิ่งงานก็ยังต้องทำครั้งนั้นนี่คือเงินทั้งหมดที่เก็บเอาไว้ว่าจะกลับไปนิวยอร์กก็เป็นล้านอะ
คือ 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีโอกาสเห็นแม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่หรอก รู้แต่ว่าเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ มีแต่แบบเวลาไปเยี่ยมก็จะนอนอ่ะ ส่วนใหญ่จะนอนเฉยๆ แล้วก็ มีพยาบาลคอยช่วยคอยจับคอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะอึ้งไปเลย เพราะว่า คือเราเห็นเขานอนเฉยๆมานานแล้ว แล้วแบบตอนนี้คือลุกขึ้นมาเดินพูดด้วย ยกมือยกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ พูดถึงเรื่องเก่าๆก็จำได้ ให้ร้องเพลงก็ร้องได้นะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเซอร์ไพรส์มาก รู้สึกดีใจที่แบบ มา เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มาได้ดีขนาดเนี้ย
ในปลายปี ของปีเดียวกันคือ13 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ คิดเลยว่าเคราะห์มันจะซ้ำกับมันจะซับมันจะซ้อนมันเหมือนกับแบบอะไรมากไหม จู่ๆเราก็ไปตรวจร่างกายโดยที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นโรคอะไรนะ แล้วก็มาพบ มะเร็งขั้นแรกๆแต่ปรากฏว่าเนื่องจากหมอก็ไม่ใช่หมอสูก็เป็นหมอไม่ใช่ specialist ก็ตรวจแล้วแบบ พูดโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะ เป็นแล้วจะตายรีบตัดเถอะเฮ้ย แล้วก็ยังเราก็รีบเลยนะกลัวคือดูเหมือนรู้เยอะนะแต่พอมาถึงกับตัวเองแล้วมันตกใจมันคือแบบตกใจมากมันก็แบบเขาบอกให้ไปรีบผ่าไม่งั้นจะตายเราก็วิ่งไปเลยตอนนั้นก็เลยโดนเพื่อนด่าจากทั่วสารทิศโดยเฉพาะอเมริกา you อย่าไปตัดมดลูกเด็ดขาด you อย่าเข้าไปผ่าตัดทันที you อย่าอะไร you ต้องมี second opinion third opinion เราก็ <laughs> แต่ตอนนั้นคือแบบบ้าไปแล้วอะคือรู้สึกว่า ไม่ได้เพราะเขาพูดว่าไม่ผ่าแล้วจะตายแต่ณวันนั้นน่ะเพราะว่าเรามีแม่ที่เราต้องดูแล เราก็พยายามจะกลบอันนี้ให้เร็วที่สุดแล้วเราไม่บอกที่บ้านเลยไม่บอกพ่อแม่เพราะว่า ไม่รู้สึกว่าเขาจะช่วยอะไรได้แล้วไปทับถมภาระเขาทำไมจนกระทั่งไป consult จนกระทั่งไปผ่าตัดจนกระทั่งหายแล้วจนกระทั่ง tox screen clear แล้วถึงจะบอกว่า ป๊าเราเป็นมะเร็งนะแต่เป็นมะเร็งขั้นเด็กๆขั้นเล็กๆตัดไปละเรียบร้อย
ทีนี้พอมา ช่วงเร็วๆนี้ใช่ไหมที่ว่าผอมลงก็ ก็แปลกใจเพราะว่า คือลดลงเยอะมากอ่ะ จากที่บานๆก็แบบ มาเป็นแบนๆบางๆได้เนอะ ก็ค่อนข้างจะงงอยู่ว่าแบบเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะมาก
พี่ใบก็เขาก็เป็นคนดีนะคะ แต่ว่าถ้าดูผิวเผินอ่ะเขาอาจจะดุถึงจะพูดปากเหมือนว่าปากร้ายแต่ใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> พี่ใบเขาไม่ได้ห่วงแค่พี่ใบหรือว่า คุณยายคุณตา หรือว่าพี่ยันเขาก็ห่วงทุกคนที่อยู่รอบข้างเขา อย่างเช่นน้องเอ๋ยอย่างเงี้ยน้องกอบบี้อะไรเงี้ยพี่หยงอะไรเขา ก็ห่วงทุกคนนี่ค่ะพอที่บ้านเขาเห็นพี่ใบออกรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะคุณตาเขาก็ โทรมาเขาก็บอกว่า อุ๊ย นี่เจ้านายเธอเหรอ ใช่โอ้ก็ดูปอนๆนะอย่างเงี้ยเขาแต่งตัวปอนๆไม่ได้หรูหราอะไรมากมายแต่ว่า เขาก็ ชมว่าคุณตาเนี่ย 82แล้วยังไม่แก่อะไรอย่างเงี้ย
วัยมันดุมันก็ดุจริงๆนะเขาดุบางครั้งบางคราวเนี่ยที่เราไม่ตามที่เขาพูดเขาก็จะดุนะแต่เขาไม่ได้ดุอย่างที่ ว่าเอาแค้นเอาอะไรเนี่ยเพียงแต่เขาดุว่า พ่อแม่บางทีฟังแล้วไม่จำไม่ได้อะไรเนี่ยแต่ดูสิ เวลาอย่างไหนดี เขาต้องการให้พ่อแม่ดีเขาก็ ขนาดซื้อรถใหม่ให้พ่อขับ นะแต่ของเขาเนี่ยเอาแต่รถเก่าๆมาขับเองขับมาตั้งนานแล้วแต่เขาก็เห็นว่าพ่อนี่แก่ ใช้รถ เข้าเกียร์เนี่ยมันลำบากเขาเลยซื้อเกียร์ออโต้มาให้ขับง่ายๆ แล้วก็ให้มาขับ เนี่ย ตัวเขาเองก็ ยังขับรถเก่าๆเลย <laughs> ไม่ยอมขายเก่าๆคันหนึ่งตั้ง10 กว่าปี
ฉันเองนี่ก็แย่นะ ฉันบอกว่าฉันเป็น Board of Directors ไปอยู่ดูไบดูแลคน 25 สัญชาติ แต่ฉันไม่สามารถ convince คนที่รักฉันอยู่แล้ว และรักฉันอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยเนี่ย คือป๊ากับแม่ทำไมเราไม่สามารถ คลิกตรงนี้ได้ มันเกิดจากความเห็นในตัว คือถ้าเราทำให้พ่อดีขึ้น พ่อก็จะดูแลแม่ได้ดีขึ้น แล้วเราก็จะพึ่งคนอื่นน้อยลง แล้วเขาก็จะพึ่งเราน้อยลง เพราะเราก็จะได้มีชีวิตอย่างอื่นได้ เพราะทุกครั้งเนี่ยที่เราไปไหนมาไหนเนี่ย กลับมาแม่เข้า ICU อีกแล้ว เราอยู่ตรงนั้นไม่ได้ตลอดเวลา เราจะต้องโค้ชคนที่อยู่ตรงนั้นได้ตลอดเวลาที่จะดูแลเขาอย่างที่เราจะดูแล และเราจะต้องโค้ชเขาในวิธีที่เขาจะต้องห่วงตัวเอง และเขาดูแลตัวเองก่อน ถึงจะไปช่วยแม่ได้ เขาจะต้องช่วยตัวเองก่อนป๊าป๊าเนี่ยแต่ก่อนกินความยาความดันเราก็เพิ่งรู้เร็วๆนี้ว่าไม่ต้องกินก็ได้ เราก็โค้ชป๊าเลยป๊าความดันเท่าไหร่ มาวัดหน่อยนะ138สูง ไม่ใช่ ความดัน138ไม่สูง ความดันเกิน140สูง ไม่ ป๊าไม่เชื่อ ป๊าเชื่อที่หมอพูด เมื่อกี่สิบปีที่แล้วก็ไม่รู้ว่า ความดัน ถ้าเกิน120คือสูง โอเคป๊าป๊า happy ที่เท่าไหร่ ป๊าป๊า happy ที่100ต่ำกว่า120จริงหรือเปล่าป๊าไม่เชื่อไว้เหรออ๋อไม่เป็นไร ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ไม่เถียง ป๊าแกว่งแขน แกว่งไปแล้ว ช่วยขอร้องความกรุณาแกแกว่งทิ้งป๊าก่อนแกว่งป๊าช่วยดื่มน้ำสักแก้วนะ ก็กินน้ำไปแล้วจะป๊ากินก่อน กินน้ำก่อน จากความดันที่เขาบอกว่าเขาไม่ happy ที่138ซึ่งไม่สูงเนี่ย เขาเชื่อหมอมากกว่าเราอยู่แล้วธรรมดา ต่ำกว่า 120 จุดประหลอดคือ 118 บอกป๊าถ้าป๊ากินยาไปโดยไม่ได้วัดเนี่ย ป๊าความดันต่ำแล้วนะ แล้วป๊าก็จะมึนหัวทั้งวันโดยป๊าไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะฤทธิ์ยามันจะอยู่ทั้งวัน เขาจากวันนั้นถึงวันนี้ป๊าไม่ต้องกินยาความดันอีกเลย ตับก็จะสะอาด การโค้ชไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่คุณจะต้องรู้ว่า เป็นจุดไหนที่เข้าไปสู่จิตใจของคนคนนั้นได้
อันนี้หมาม่าก็ดีขึ้นเพราะว่าเอาไว้เขาก็ หายาแพงๆหาคนดีๆมาช่วยรักษาแม่นะให้ดีขึ้นแต่ป้ามันอยู่ว่างๆแล้วป้าก็อยู่ชะอำมันก็นั่งๆนอนๆคิดไปคิดมาเอ๊ะเราทำอย่างนี้ มันไม่มีประโยชน์อะไรนะนั่งนอนๆอีกหน่อยเราก็ง่อยหรอกไม่มีใครดูแลแม่หรอกทีนี้เราก็คิดออกมาว่าออกกำลังกายดีกว่าแล้วทำไปทำมา เล่าไว้ก็เห็นว่าเอ๊ะป้าออกกำลังกายอย่างนี้ดีนี่นะก็ทำให้ผอมลงแล้วเอาไว้เขาก็ ซื้ออะไร บำรุงให้กินบางทีเราแก่แล้วอาจจะเขาพูดแล้วเราลืมเขาก็โมโหบอก พูดแล้วลืมอ่ะคนแก่นี่ว่าในใจเราบอกเออเอาไว้แก่เหมือนน้าป้าดูซิว่ามันจะลืมไหม <laughs>
A thousand miles, it's hard to hear you through the static, searching for something to say. A time machine, a magic beam of light. I need a miracle to get you back here tonight. I'll make you laugh with shooting stars overhead, sharing the dreams that wake you up when you're sad.
ไฟหน่อย หายไฟหน่อยสิ
I'm tightly holding your hand.
ตกลงไหมพูด ตกลงเสียงดังๆเลย ตกลง
You're everything that I want. I'll never give up. Been through this before, and it can get rough. You can push me away. I can deal with the pain. I need you to know you're everything that I want.
เราก็ รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ชีวิตพี่วัยเนี่ยนะเขาก็ทำงานหนัก ก็คล้ายๆเราอ่ะเราก็ทำงานเยอะใช้เวลาไปกับงานซะส่วนใหญ่ตั้งแต่เช้ายันเย็นวุ่นวายชีวิตวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายแบบ ไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ออกกำลังกายเคยไปตรวจสุขภาพแล้วหมอคนหนึ่งเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นโรคอ้วนนะ เราก็ทำหน้างงๆเพราะคนส่วนใหญ่เขาจะไม่บอกว่าเราอ้วน เพราะว่าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย แขนขาเล็กหน้าแหลม อะไรเงี้ย ดูรวมๆก็ยังดู มีความรู้สึกว่าคนที่พบเจอก็ยังรู้สึกว่าเราเป็นคนผอมเนี่ยแต่แบบหมอบอกว่าเนี่ยคุณอ้วนแล้วนะจริงๆแล้วรูปลักษณ์ภายนอกที่คุณดูอ้วนหรือผอมเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับปริมาณไขมันที่อยู่ในตัว เพราะ nature ของคนผอมเนี่ย ส่วนใหญ่จะคิดอยู่ในใจว่าเอ้ยฉันผอมฉันจะกินอะไรก็ได้ข้าวขาหมู2แล้วตามด้วยข้าวมันไก่อีก2ตามด้วย <laughs> เย็นตาโฟคือแบบ ซึ่งเมื่อก่อนกินอย่างนี้จริงๆนะแต่มันไม่อ้วนอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
พอเรามาเจอหยงเนี่ยเราคิดว่าง่ายเพราะว่าเขาอายุน้อยแล้วเขาเป็นคนเชื่อฟังเขาเชื่อทุกอย่างปรากฏว่า พุงแน่นมาก แน่นแบบแข็งปักเอาไงดีวะ เราก็เลยบอกหยงถ้างั้นต้องดีท็อกซ์แบบ crash course เลยนะเพราะเวลามันน้อยนะ คลอโรฟิลดีท็อกซ์ของเราเนี่ยทำให้คนหายเป็นเบาหวาน หายเป็นโรคไตโรคตับมาแล้ว แต่รสชาติมันแย่มากหยงกินได้ไหม แล้วเราจะให้กินผักแบบที่โหดๆเลยนะมะระขี้นกกระเจี๊ยบเขียวคือแบบเหมือนเมือกอ้วกอ่ะ คือหลายๆคนมาตามแล้วทำไม่ได้เพราะมันจะอ้วก หยงบอก พี่จัดมา พี่จัดมาทำได้หมดทุกอย่าง
จริงๆที่พี่ไวมาโค้ชเนี่ยพี่ไวเขาก็ เน้นที่ว่าเราจะต้องปรับพฤติกรรมแค่เรากินผักเยอะๆกินน้ำเยอะๆแล้วเรา ไม่ต้องเป็นคนป่วยมันดีกับกันมากมันง่ายกับกันมากเลยง่ายกับการกินยาด้วย
ไม่อยากจะเชื่อเลย ภายใน2อาทิตย์ พุงที่แน่นๆไม่ใช่ด้วย ภายในอาทิตย์แรก ไอ้พุงที่แน่นๆเนี่ย ผักมันไปสลายความแน่นๆเน่าๆเนี่ย จนกระทั่งพุงนิ่มขึ้น พุงนิ่มขึ้นในอาทิตย์แรก น้ำหนักเริ่มลดและรอบเอวเริ่มลงเนี่ยใน2อาทิตย์ ลดลงไปเป็นนิ้วๆนะ ลงมาแบบเราใช้เข็มขัดวัด จากที่เข็มขัดรูที่4มาเป็น2เป็น3เป็น1เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีรูแล้วอะคือไม่มีรูจะใส่แล้วก็ success มากสำหรับหยงนี่คือแบบทุกคนเข้ามาถามกันเต็มเลยหลังจากเราโพสต์รูปหยงไป
ที่คนที่มาตามเพจ มาคลิกไลค์มาอะไรใน Facebook ของพี่ไวเนี่ย คือเราก็อ่านนะเราก็เห็นบางคนก็บอกพี่ไวเนี่ยโชคดีจังเลยเนาะพ่อแม่ดีพ่อแม่แบบช่วยกันดูแลสุขภาพ พ่อแม่น่ารักเนอะอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่แฟนเพจเห็นเนี่ย กับชีวิตจริงอ่ะ มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่หรอกคือ คุณอาจจะฟังแล้วดูแล้วรู้สึกว่าโอ้ ง่ายจังแบบโชคดีจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงไม่ใช่เลยกว่าจะมาเป็นอย่างนี้หรือกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไวเขาก็พูดมาเยอะ ทำให้ดูแบบจูงใจต่างๆนานาแต่ก็นะผู้ใหญ่เขาเกิดมาก่อนเราเขาอยู่มานานแล้วเขาก็เปลี่ยนไม่ได้ง่ายๆซึ่งเราก็เห็นว่าเขาก็พูดกับพ่อแม่มาเยอะแล้วแต่ว่า คือพ่อก็ไม่ได้เปลี่ยน เพิ่งจะมาเปลี่ยนในเร็วๆนี้เองที่แบบ เทียบกับเวลาที่ใช้พูดกับพ่อแม่ไปเนี่ยมันเยอะมากแต่ว่า เพิ่งจะมาเห็นว่าเขาเปลี่ยนจริงๆจังๆก็คือเนี่ยปีนี้เองเร็วๆนี้เอง
เราขอบอกเลยว่าเพื่อนๆแฟนๆเพจทุกคนขอบคุณมากที่ติดตาม ทุกไลค์ ทุกวิว มันมาช่วยพ่อเรา ให้เขามีความสุข คนแก่ที่เคย popular มากๆไม่เหลืออะไรเลยตัวตนของเขาต้องไปอยู่ต่างจังหวัดเขาไม่ได้เป็นคนเพชรบุรีเขาต้องไปอยู่ที่นั่นเพราะว่ามันดีกับแม่มากกว่า ขอบคุณมากๆที่มาดู คุณได้ช่วยให้คนแก่หนึ่งคนมีความสุข ขอให้ อวยพรให้ทุกคนแข็งแรง ขอให้คุณไม่ต้องเจออย่างที่เราเป็น ไม่ต้องมาเป็นมะเร็งอย่างที่เราเคยผ่านมา คุณ ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่คุณ ดูแลลูกๆคุณ แล้วประเทศเรา สังคมเรา โลกเราจะดีอีกเยอะ เราไม่ได้อยากจะได้อะไรจากคุณเลย แต่ถ้าคุณกรุณา คุณเป็นกำลังใจให้ป๊า คุณเข้ามา คลิกไลค์ คุณเข้ามาคอมเมนต์อะไรดีๆ ใช้เวลาไม่กี่วินาทีของคุณเนี่ย คุณได้ช่วยชีวิตของคนอีกคนนึง เราไม่ได้ช่วยคุณข้างเดียวนะ คุณช่วยเราเยอะมาก คุณทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ แต่ทุกคนที่ส่งเสียงเข้ามาจากอุดร อุบล ขอนแก่น เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ทุกคน ที่ส่งมาตอนนี้ล่าสุด ป๊าไปเดินแล้วเจอคนจากอเมริกาแล้วบอกเขามาจากเท็กซัสแล้วเขาเห็นป๊า เขาดีใจมากเขาขอลายเซ็นเขาถ่ายรูปกับป๊า ขอบคุณทุกคน และขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคน